อยู่สนามหลวงครับ กลางคืน คนกำลังมาเยอะเลย ที่นี่คือช่วงสงกรานต์นะครับ ตอนหัวค่ำคนกำลังมาร่วมงานกันเรื่อยๆครับ ภายในงานคืนที่เราอยู่คืนนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ มีการแห่ขบวน มีเสียงเพลง เป็นบางครั้งนะครับ เสียงเสียงเพลงดัง เราต้องปิดเสียงไว้ครับ ตอนนี้ก็พาเดินบรรยากาศรอบๆนะ ทางโน้นที่เห็นไฟวูบวาบก็เป็นวงดนตรีครับ คนก็มากันคึกคักนะครับ สนุกสนานอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้เราบันทึกด้วยกล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ กล้องติดกับไม้เซลฟี่ Extended สามเมตรนะครับ ถ่ายมุมสูง ได้ชัดเจน เราพากันดูเรื่อยๆครับ บรรยากาศรอบๆสนามหลวงส่วนมากก็เป็นหนุ่มสาว มากันนะครับ คนสูงอายุก็มีไม่เยอะ การเดินนี่เมื่อยพอตัวครับ เพราะว่าสนามหลวงนี่กว้างใหญ่มากๆ คนก็บางจุดก็เบียดเสียดกันนะครับ อย่างเช่นที่หน้าวงดนตรีนะ ช่วงนี้คนยังมาไม่เยอะนะยิ่งดึกนี่คนยิ่งเยอะ เอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูกันเพื่อความเพลิดเพลิน สีสันของงานสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ บางจุดก็จะมีฝรั่ง เยอะ มาเป็นกลุ่มๆกันนะครับ มีหลายชาติครับ สนุกสนานเฮฮากัน เห็นไหมครับไกลมากๆสุดลูกหูลูกตาไปทางโน้น บางจุดก็มีแสงไฟก็สว่างหน่อย บางจุดก็สลัวสลัว ชัดเจน ตอนนี้เราถ่ายมุมสูงอยู่นะครับ เรามาชม ยามดึกคืนนี้นะ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมรถไว้นะครับรถ สุขานี่ก็มีหลายคันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเข้าห้องน้ำนะ มีบริการอยู่ หลายคัน ตรงนี้เขารอขึ้น ชิงช้าสวรรค์ฟรีนะ แต่ตรงนี้ก็เป็นรถแห่ กลับจากที่ไปแห่กันมาจากข้างนอกนะ สีสันก็สวยดีครับ สีสดใส มีหลายคันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้เราก็นำเสนอเลขเด่น ร้อยสิบหน่วย สูตรที่ห้าครับ เดี๋ยวดูกันนะว่ามีตัวไหนบ้าง ถูกใจ หรือเปล่า แล้วเราก็ค่อยมาจับสามตัวกันทีหลังนะครับ เกินนี้ก็เอามา ให้พิจารณากันครับสูตรที่ห้าแล้ว แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสูตร พร้อมที่จะจับสามตัวโต๊ดได้ก่อนนะครับ นี่ก็คือสนามหลวงครับ เลขเด่นบนสูตรที่ห้าครับงวดที่สอง พฤษภาหกแปดนะ เด่นตามที่เห็นนะครับ หกกับสี่ ชอบหรือไม่ ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวก็รอดูอีกหนึ่งสูตรครับแล้วก็ตัดสินใจ หรือจะรอดูปักหลักอีกที ครั้งที่แล้วมันเบิ้ลหน้า โอเคนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูล ขอให้ทุกคนโชคดี